ไอ้นี่ตัวแถม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูหลังรถก็ไม่รู้
โอ้ โหโอ
โอ้โหยังไงช็อตนี้เด็ดว่ะกูชอบช็อตนี้
้ย โอ้ช็อตนี้แม่งได้
ไอ้เหี้ยช็อตนี้เด็ด
ไงเล่า
ชอบช็อตนี้
อ่ะ
ไอ้เหี้ยสุดยอดเลยว่ะชอบ
ผมว่าอยู่ที่พี่จ่า เจอไหมพี่เกมหน้าพี่เกม
โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยบ้านบัง เฮ้ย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 เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว เอาหลังอีก จบแล้ว กดแย่งเดี๋ยวร่วง เออเลยครับ
น่ะเห็นไหมล่ะตรงหินเมื่อกี้นะเมย์ อ้าว
นั่นไงใช่ปะล่ะไอ้เจมมึงก็โอ้โหย
ไม่ต้องกลัวหรอกมันแฮก ไงมันก็รู้มึงอยู่ไหน ขี่รถมอไซค์ไปซื้อเลย เอ้ยอะไรวะ ตามจริงขนาดนั้นเลย
ก่อนตั้งตรงนี้นะ ร้านค้านะซื้อเจมด้วย
โอเคพี่ นั่นไงพี่ร้านค้า
ดูดิ อ๋อดิ
มาแล้ว เอาวะ
แม่นมาล่ะ แม่นมาเล่าแม่นมาเล่า
ไปไปไปเถอะไป
ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เลย อ๋อพลิกมาพี่
สามสิบห้าตัว
คิดอะไรอยู่เนี่ยไม่เคย
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
อ๋ออ๋อเหี้ยเด้งมาในนี้ โอ้โห
มาไป
หลังอย่างนี้ ว้า โอ้โอ้โอ้โห
ว้า
มาแล้วมาเจอแน่
เขากำลังเล็งนะครับเขาเห็นแล้วนะครับ
เราเห็นแล้ว
นี่เขาเห็นแล้วนะครับ ตอนนี้เขาเปิดฮาคิแล้วครับ
โอ้ย แล้วก็เปิดมา
เรียบร้อยโอ้โห
ดูล็อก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 
โคตรดูดเลยเป้าอ่ะเย็ดเข้เมาส์อะไรวะ
โอ้โห
โอ้ยิงทะลุก็มา
ยิงทะลุบ้าน
เย็ดเป็ด
โอ้โหโอ้โหล้มโอ้โหยิงทะลุบ้าน
โอ้
เรียบร้อยไปดิ
เอาอย่างนี้เลย
ยอด
ชื่อมันก็บอกแล้ว
นี่คือรู้ตำแหน่งคนด้วยอะไรด้วย
แบนมี
ดูดดูดเป้าด้วย
แบนมีมิสเตอร์ซันนี่
แบนมี
อ๋อแบรนด์มี
อันนา อัน
เออ
ซื้อเบนสองซื้อมาให้มันคิวทำไม
นา
ฮะ
โอ้โห
เนี่ย ซื้อ
เติมทำไมวะมึงก็อัดต่อไปเลย
เลย
เฮ้ยมีคนไอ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 
อ่า
แค่นั้นแหละเออ
โอ้โห เฮ้ยขอลอย
หืม โอ้โห
เลยนะ
ไม่ต้องถึงก็ลงพื้น
ก็เหมือนผมอ่ะพี่
อย่าอย่า อย่าได้อย่าได้บินมา
จะถึงตังค์อยู่แล้ว
หาคีสังเกตการณ์อ่ะไม่ได้แล้ว รู้หมดอ่ะ
สี่สิบสี่คิวแล้วมีมีกี่คนในห้องนี้มีกี่คนร้อย
โอ้โห
ร้อยคนในสองคนนี่คิวรวมไปเท่าไหร่ ไอ้นี่คิวคนเดียวไอ้นี่ตัวแถม ไอ้นี่ตัวแถม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูหลังรถก็ไม่รู้
โอ้ โหโอ
โอ้้
ย
ยยังไม่ช็อตนี้เด็ดว่ะกูชอบช็อตนี้
โอ้ช็อตนี้แม่งได้
ไอ้เหี้ยช็อตนี้เด็ด
ไงเล่า
ชอบช็อตนี้
อ่ะ
ไอ้เหี้ยสุดยอดเลยว่ะชอบ
ตอนนี้มีอ่ะร้อยสี่สิบคนใช่ไหมไอ้นี่ยิงไปแล้ว ห้าสิบสี่สิบเก้า
หนึ่งในสามอ่ะหนึ่งในสามแล้วอ่ะเอาจริงเลย
โอ้ยยังไม่ได้เล็งเลยเฮ้ย โอ้ ยิงถึงก็เล็งไม่ทันเลย
ไม่ต้องถามเลยว่าโปรไม่โปร
เอ็ม เค นี่มันเมตาจริงๆว่ะโอ้โห
ต้องใช้นะต้องต้องเอานะ
โอ้ย โอ้โห เห็นแล้วสยอง
เดี๋ยวนี้นี้ด้วย ดูไว้ด้วยมันแต่งอะไรพี่ดูไว้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวแต่งไม่คมตามมันไม่ยิงแบบมันนะพี่
เฮ้ยมันเก็บปืนเข้ามามันเก็บปืนเข้ามา
เออนี่แต่ถ้าจะโปรมันต้องเอาให้อย่างนี้เลยไม่กูชอบนะโปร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 อย่างเงี้ยกูชอบนะโปรโปรแบบเนี้ย
โคตรเมตาเลย ซื้อ
เปิดเผยเปิดเผยเนี่ยคือโปรของจริง
ชอบเลยอ่ะ เออโปรอย่างเงี้ยกูชอบเลยชอบเลยรับได้
ไม่ไม่ไม่เนียน
เออโปรอย่างเงี้ยกูรับได้ โอเคโอเคถือว่าโอเค เจอก็คือเจออะรู้เลยว่าเจออะ <laughs> เอาหัวรัว
รู้ว่า เราหัวร้อนมานาน
อึดอัดอะดูแล้วอึดอัดอื้อหือ
อย่ามาชาร์จผม
ลากตามเลยนะ
ก็มาดิครับ ใครคิดว่าแน่ก็มาดิครับ
จบตอนนี้ไม่โดนแบนแสดงว่าของเขาดีพี่ต้องซื้อบ้างอะ อืม โห
ตายวงแล้วมึงโง่ตายวงกูบอกกันนะ
ตายก็ตายพี่เลย
อื้อหือ
ยอด ชอบจัง
My Idol
เออนี่มันต้องอย่างนี้นี่จะโปรมันต้องอย่างนี้ตัดโปรรู้รู้ไปเลยว่าโปรเนี่ยเออ
ขอก่อน เอาไว้สุดและหยุดที่โดนแบน
เออ ไม่แบนหรอกไอ้สัตว์เกมเนี้ยนี่แบนใครที่ไหนหรอก
เกมนี้กดแบนไม่เป็น
เออ
เฮ้ยสกอยเต็มกันดิวหูเดี๋ยวโดนพวกส่วนนะ
เออเดี๋ยวก็สวนตายนะอายเขานะไอ้สัตว์โปรขนาดนี้ไม่แชมป์เนี่ย
เออ
เฮ
เฮ้ยใจเย็น้เฮ้ย
ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
ปืนนี้มันไม่ทะลุ
กูรู้นะกูอยู่แล้ว <laughs> รู้นะอยู่ตรงนั้นอ่ะรู้นะ
ใส่ perk เลยดิ
เออไม่ใส่ เอฟ เอ็น เจ มา
เออ
อืม
เฮ้ย
ไอ้บ้า
เอาว่ะเอาดิเอา
อย่างนี้ก็เอาเหรอ ปาดเถอะไม้ใส่มันก็ตายแล้วเนี่ย
โอ้โหนั่งทำไมนั่งทำไม
เอาไปแล้วหนึ่ง
นั่งทำไม
อยู่ดีก็ออกมามอบ
อืม
<chuckles> เรียบร้อยพวกล่ออะไรเนี่ยรู้ว่าอยู่ตรงไหนดักไว้ก่อนดักไว้ก่อน เหลือตัวเดียวแล้ว เพื่อนไปเดินโง่ๆทำไมตายไปเลย
ยังไงครับจะออกหรือไม่ออก
ยังไงครับยังไงครับคุณต้องออกนะครับ
ที่สุดของ player แล้วคนเนี้ย
จงมอบตัวเดี๋ยวนี้ตำรวจได้ล้อมไปหมดแล้ว
<laughs>
The best player
คุณต้องออกนะครับ
เป็นกูกูยอมตายวง
คุณต้องออกนะครับ
กูยอมตายวงดีกว่า
มันยอมตายวง มันยอมตายวงจริงด้วยว่ะมันยอมตายวงก็
<laughs>
<laughs> ไอ้สัส ไอ้เหี้ยเออโปรแบบนี้สุดยอดชอบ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 
เป็นวัยรุ่นนะบอกเลย
นี่ได้ดี
ชื่อมันก็บ่งบอกแล้วมาแบนที
Son of a bitch. Fuck.
Fucking
กูจอบ
Fuck. Son of a bitch. I love you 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 Cheatting I love you
กู จอบ แฮกกิ้ง
<laughs>
I love you Cheatting I love you <laughs> จะไปด่าทำไมเล่า